สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟต้นสำโรงจังหวัดนครปฐมกับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ EP นี้มาชมกับขบวนรถเร็วที่ 170 ต้นทางยะลาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งเป็นขบวนสุดท้ายที่จะเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ บรรยากาศเป็นยังไง เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ซึ่งเป็นขบวนรถทางไกลขบวนสุดท้ายนะครับ ที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ หลังจากได้เปลี่ยนเวลาใหม่ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รู้สึกว่าจะทำขบวนด้วยรถ QSY นะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกที่แอดมินได้เห็นด้วยนะครับ กับ QSY 523 ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับชม และติดตามคลิปใน EP ต่อไปกับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ